สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้มาโพสต์ไลฟ์เชิญชวนให้ ทุกท่านไปร่วมกิจกรรมการ ไม่ใช่ทุกท่าน ท่านที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยว่าจะมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังคดนะครับ ที่ คลินิก บัณฑิตคลินิกสาขาวารินชำราบเนี่ยเรามีกิจกรรมการตรวจประเมินภาวะกระดูกสันหลังคดเนาะ แล้วก็ตอนเย็นเราจะมีไลฟ์สอนเรื่องเกี่ยวกับ ankle ankle จบไปแล้วนะครับจะเป็น elbow เป็น ข้อศอกนะครับมีอาการปวดที่ข้อศอกก็เดี๋ยวจะมีกายภาพน่ารู้กับอนุชา ในส่วนของการประเมินเรื่อง กระดูกสันหลังคดเนาะก่อนอื่นผมขออนุญาตเล่าเรื่องกระดูกสันหลังคดก่อนนะครับกระดูกสันหลังคดเนี่ย จริงๆมันเป็นโรคโรคหนึ่งที่ มันมี อยู่3อย่างนะครับก็คือจะพบอยู่ในตอนเด็กที่เป็นเด็กทารกเลยนะครับแล้วก็เด็กโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็ ในคนทำงานหรือผู้สูงอายุนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วกระดูกสันหลังคดเนี่ยมันเป็นโรคที่ ไม่ทราบสาเหตุชัดเจนนะครับเกิดขึ้นโดยที่มันมีลักษณะของเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามาจากการสะพายกระเป๋าหรือการที่ไปใช้งานผิดๆนะครับอันนี้คือกระดูกสันหลังคดนะครับ ตอนนี้ เรายังหาสาเหตุไม่ได้แต่เชื่อกันว่าน่าจะมาจากพันธุกรรม อย่างเช่นคุณแม่เป็นกระดูกสันหลังคดลูกก็มีโอกาสที่จะเป็นกระดูกสันหลังคดด้วยอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้น เราควรจะต้องตรวจประเมิน เด็กหรือว่าลูกหลานของเราเนี่ยก่อนนะครับเพราะว่าการที่เป็นกระดูกสันหลังคดแล้วเราพบเร็วเราฝึกกายภาพบำบัดแล้วเด็กที่เป็นกระดูกสันหลังคดเนี่ยจะไม่คดมากขึ้นเราจะทำให้กระดูกสันหลังมันคด ได้น้อยลงนะครับแต่ถามว่ามันจะกลับมาตรงได้ไหมมันขึ้นกับว่ามันคดมากคดน้อยแค่ไหนโอเคไหมครับถ้าเผื่อเราปล่อยให้มันคดมากเกิน40องศาเนี่ยก็คือเขาจะวัดองศาการคดนะถ้าเผื่อมันเกิน40องศาเขาจะผ่าตัดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไปกด ทรวงอกแล้วก็ทำให้เกิดการมีปัญหากับการหายใจ นะครับดังนั้นถ้าใครที่มีลูกมีหลานพยายามสังเกต กระดูกสันหลังคดเนาะว่า หนึ่งให้ดูนะครับเวลาลูกหลานเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยลองจับเขามายืนดูก็ได้ว่านั่งอยู่หรือยืนอยู่คอเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับไหล่สองข้างเนี่ยเท่ากันไหมนะครับเอวสองข้างเท่ากันไหมนะครับแล้วขาสั้นยาวเท่ากันไหมอันนี้ประเมินเบื้องต้นเนาะขานี่ก็จะดูได้จากตรงข้อพับด้านหลังเข่าหรือว่าตรงพาเทละตรงกระดูกสะบ้าครับสองข้างนะครับ อีกอันนึงก็จะไปดูที่ ตัวกระดูกสันหลังเลยดูด้านหลังก็จะเห็นลำของกระดูกสันหลังปกติจะต้องตรงลงมาแต่ว่าถ้าใครที่เริ่มมีกระดูกสันหลังคดเนี่ยเขาจะมีโค้ง ทีนี้เราจะเห็นชัดตอนที่คนไข้ ให้น้องเนี่ยทำท่าก้มลงไปแตะพื้นนะถ้าก้มลงไปแตะพื้นแล้วเนี่ย ตัวกระดูกสันหลังมันจะบิดเป็นงูเลยฮะมันจะไม่เหมือนคนปกติที่ก้มลงตรงๆตัวกระดูกสันหลังถ้ามันมีการคดจะบิดหมุนนะครับ เดี๋ยวผมเคยทำคลิปไว้เดี๋ยวน่าจะได้ทำคลิปใหม่ตอนนี้ที่วลินเนี่ยที่คลินิกเนี่ยจะตรวจประเมินให้นะครับแล้วก็จะสอนวิธีแนวทางการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้คือ ใครที่พบว่าตัวเองเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วจริงๆเรามันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเนาะเราออกกำลังกายเราดูแลตัวเองมันก็ทำให้ กระดูกสันหลังมันตรงได้นะครับเราไม่จำเป็นต้องผ่าถ้าไม่คดมากแต่ถ้าเผื่อว่า มันคดเกินสัก 15-20 องศาจะต้องใส่เฝือกที่ลำตัวช่วยนะครับซึ่งโรงพยาบาลอย่างนี้ก็มีละนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ต้องตรวจประเมินนะฮะแล้วก็ต้องยิ่งตรวจในเด็กก่อนเพราะว่าเด็กเนี่ย <coughs> ยิ่งผู้หญิงนะครับที่เริ่มมีประจำเดือนแล้วเนี่ยกระดูกมันจะโตเร็วพอกระดูกโตเร็วปุ๊บ การคดมันจะยิ่งทำให้คดเร็วขึ้นคดเร็วขึ้นเนี่ยอย่างเร็วเนี่ยประมาณปีละ10องศาเลยเนาะดังนั้นมันก็เลยจะทำให้มีปัญหาเรื่องการคดสูงนะครับ ส่วนในผู้ใหญ่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นกระดูกสันหลังคดแล้วนะครับ จะทำยังไงนะครับวิธีการก็คือออกกำลังกายเหมือนกันเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นปัญหาที่จะตามมาคือภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมเร็วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้มีกระดูกสันหลังเคลื่อนได้ นะครับดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้เหมาะสมดังนั้นใครที่มีภาวะกระดูกสันหลังคดแนะนำเลยว่าต้องฝึกออกกำลังกายที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณจิตราครับสวัสดีครับน้องเมย์มาแล้วสวัสดีคุณหนูแดงครับเมื่อกี้พูดเรื่องกระดูกสันหลังคดนะครับก็ ที่คลินิกเราตรวจในเดือนนี้นะครับตรวจให้ตรวจประเมินฟรีเนาะตรวจให้ฟรีเลยใคร
ค่ะว่า ภาวะกระดูกสันหลังคดไหมคนที่สงสัย
ใช่ใช่ ใครที่สงสัยไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ก็ได้แต่ว่า
อืม อืม
จริงๆกระดูกสันหลังคดทำให้ปวดไหมน้อยมากนะครับกระดูกสันหลังคดไม่ทำให้ปวดนะนอกจากพออายุเยอะขึ้นเนี่ยจะปวดเนาะ
อืม อืม ค่ะ
คุณข้าวแกงว่าค่าตรวจเท่าไหร่ ตรวจฟรี
ค่ะช่วงนี้มีกิจกรรมพิเศษก็คือฟรีแต่ว่าต้องนัดเข้ามาก่อน
เป็นกิจกรรมพิเศษ ใช่ต้องนัดคิวทางแชทหรือว่าทางไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับสองทางเดินเข้ามาเลยนี่อาจจะไม่ว่าง
อืม
ถ้า <laughs> ตรวจให้ต้องทักเข้ามาก่อนโทรเข้ามานัดก่อนก็ได้ครับ
ค่ะ
นะครับก็อันนี้คือภาวะกระดูกสันหลังคดเนาะซึ่งจริงๆมันก็น่าสนใจมากสำหรับคนสมัยนี้เราจะพบกระดูกสันหลังคดอยู่ประมาณ
อืม
3% ของคนไทย
อืม
สมัย100 คนเนี่ยเด็ก100 คนเกิดมาจะมีประมาณ3 คนที่จะ คดแต่ว่าจะไม่ทราบว่า เป็นใครเนาะ
อืม
แต่สงสัยได้เลยว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีกระดูกสัน
ค่ะ
ลูกอาจจะมีนะครับ แล้วก็ จะเป็นลักษณะถ้าใครที่ เขาไปเขาเรียกว่าอะไร ไปเก็บข้อมูลเนาะ
อืม
อันนี้ไม่ได้บอกว่า <laughs> จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เขาเก็บข้อมูลแล้วพบว่า <coughs> คนที่ส่วนใหญ่เด็กที่เป็นกระดูกสันหลัง ที่ ใช้
อืม
ประมาณว่าเป็นลูกของคนที่มีฐานะหน่อยแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์
อืม
แล้วก็เรียนหนังสือ
อืม
คือนั่งนานอ่ะ
อ่าฮะนั่งอยู่ท่านั้นแต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าไปแบกกระเป๋าหนัก
นั่งอยู่ท่าเดิมนานๆจะไม่ได้แบบ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะพบว่าจะมีเด็กที่จะต้องช่วยพ่อแม่ทำงานมีอะไรพวกเนี้ยที่เป็นลูกเกษตรกร
อืม อืม
ลูกชาวนาพวกนี้เขาทำงานที่บ้านด้วยเนี่ย เขาเรียกว่า โอกาสเป็นน้อยเพราะเขาใช้กล้ามเนื้อเยอะ
กล้ามเนื้อก็คือมีความแข็งแรง
ใช่แต่ว่าถ้าเด็กคนไหนที่แบบนั่งเรียนหนังสืออย่างเดียวเล่นแต่คอมพิวเตอร์พวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเป็นได้นะครับ
อืม อืม ค่ะโอเคคุณข้าวแกงอ่ะ
โอเคอีก
คุณข้าวแกงถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่อุบลนะคะคลินิกอยู่จังหวัดอุบลค่ะ
สาขา อีกอันนึงคือตอน 6 โมงเย็น
เป็น
โทษ 2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มค่ะเป็นไลฟ์กายภาพน่ารู้กับอนุชาวันนี้ขึ้นซีรีส์เรื่องใหม่ก็คือเป็นเรื่องของเอ็นข้อศอกอักเสบเนาะด้านนอกก็คือ tennis elbow
ใครที่มีปัญหาเรื่องงอศอกไม่ได้เหยียดศอกไม่ได้แล้วเจ็บบริเวณ ข้อศอกด้านนอกด้านนอกนะครับไม่ใช่ด้านใน
อืม ด้านนอกด้านนอกคือ นี้ใช่ไหมคะ
ด้านนอกด้านนอกแถวนี้ใช่ใช่แล้วเวลากระดกข้อมือขึ้นจะเจ็บ
ถูกไหม
เขาบอกว่ามันชื่อ tennis elbow อย่างว่าตีเทนนิส
อืม ก็คือคนที่
บ่อยเนี่ยมันจะมีแรง
อืม
แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคนที่ ไม่ตีเทนนิสก็เป็นโรคนี้ไม่ได้เนาะพวกนี้ก็คือการใช้งานที่ลักษณะจะเป็นแบบนี้แหละครับ
อ่า ใช่
กวาดถูใช้ข้อศอกเยอะนะครับพวกนี้ก็จะเจ็บได้คุณเทียนเป็นอยู่
อ่า
ประมาณนี้เดี๋ยวรอชมดูเนาะตอนเย็นนะครับ
ค่ะ ก็ขึ้นซีรีส์เรื่องใหม่ตอนแรกก็จะเป็นเรื่องของการตรวจร่างกายตรวจประเมินว่าเออเป็นโรคนี้จริงหรือเปล่า
ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ได้
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับวันนี้จะเป็นการตรวจร่างกายแล้วก็ตอบคำถามเบื้องต้นคำถามเกี่ยวกับอาการปวดข้อศอกนะฮะเดี๋ยวเขาจะสอนให้ดูว่า
อืม
วิธีการรักษายังไง ต้องกินยาไหมต้องฉีดยาหรือเปล่านะครับฉีดยามีผลข้างเคียงยังไง
อืม อ่าฮะ
พวกนี้นะครับแล้วก็การทำกายภาพบำบัดเนี่ยทำแล้วใช้เวลานานแค่ไหนเนาะจริงๆทุกอย่างมันก็ขึ้นกับอาการของโรค ขึ้นกับ ตัวคนไข้นะครับตัวการรักษาก็ส่วนหนึ่งนะตัวคนไข้ก็ส่วนหนึ่งอาการของโรคก็ส่วนหนึ่งดังนั้นถ้าดูแลดี
อืม
รักษาดีคนไข้ดูแลตัวเองดีโรคเป็นไม่เยอะ ออกกำลังกายคนรักษารักษาได้ดี ทุกอย่างมันจะดีขึ้น แต่ว่าถ้าเผื่อว่าโรคก็เป็นเยอะ คนดูแลก็ดูแลไม่ดี หมอก็รักษาไม่ถูก
อืม
ก็หนักเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเยอะนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง scoliosis เรื่องกระดูกสันหลังคด หรือว่าเรื่องเจ็บข้อศอกก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามในท้ายรายการกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ในไลฟ์ตอนเย็นนะ
ในไลน์ตอนเย็นเรื่องเอ็นข้อศอกอักเสบเนาะ
ไลฟ์ตอนเย็น ครับ
ค่ะ
ครับ โอเคแล้วพบกันใหม่
โอเคค่ะ
ไลฟ์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ